ก็เป็นเพลงที่ก๊อฟชวนมาร่วมร้องด้วยครับก็ พอรู้ว่าเป็นโปรเจกต์เกี่ยวกับฟุตบอลพรีเมียร์ลีกก็ มันก็เลยทำให้ผมตื่นเต้นมากเพราะผมเป็นคนที่ บ้าฟุตบอลมากแล้วก็เป็นพรีเมียร์ลีกด้วยแล้วก็ตอบตกลงกับก๊อฟแบบไม่ต้องคิดอะไรเลยฮะก๊อฟเราเอาด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ ยังไม่ได้ฟังเพลงเลยมั้ง
ใช่ครับ
คือเพลงนี้เป็นพี่กอล์ฟ
เป็นพี่เป็นเจ้าภาพอ่ะใช่เป็น
ผม produce ครับเป็นเจ้าภาพ
ใช่ครับ
อ๋อ
ครับ
ไม่
เดี๋ยวข้ามพี่ตูนเลยครับ
อันเออเป็น
โทษครับ
เขาให้โจทย์มายังไงอะคะพี่กอล์ฟตอนแรก
จริงๆตอนที่ได้รับโจทย์มาก็คือทางโมโนเขาจะได้รับลิขสิทธิ์ EPL มาเขาก็อยากจะให้เป็นเพลงที่มันปลุกขวัญกำลังใจนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะแต่ว่าเขาบอกอยากได้กลางๆไม่อยากได้ฟุตบอลมากเพราะว่า
ค่ะ อ่า
อยากจะให้กำลังใจกับทุกคนแต่พอเราเอามานั่ง
ค่ะ
link up กันกับฟุตบอลแล้วกว่าจะได้แชมป์แต่ละถ้วยนะครับมันต้องอาศัย one shot นี้จริงๆคือแบบครั้งเดียวของชัยชนะที่เราจะต้องเข้าไปคว้ามันก็เลยได้เป็นธีม
ในความหมายที่อยากจะส่งไปคือ เป็นเพลง นอกจาก
ในความหมายที่อยากจะสื่อออกไปก็คือบางครั้งเราพยายามมา100 ครั้งเพื่อจะใช้100 ครั้งแห่งความพยายามเนี่ยแค่ครั้งเดียวในการที่จะเข้าไปพิชิตชัยชนะครับคือดาบเดียวต้องเอาให้ได้ครับ
บอกข้างๆถามแซวว่าบอกตัวค่ะ
อะไรนะครับ อ๋อเหมือนทอตแนมฮอสเปอร์
ทำไมนะ
อ่า
ทำไมนะ
อ่าซึ่งแล้วทำพี่ก๊อฟเป็นคนเลือกศิลปินไหมคะว่าเป็น
ใช่ครับก็ พอได้รับโจทย์มาก็คิดถึงพี่ตูนก่อนเพราะว่าถ้าเป็น
ค่ะ
ร็อกเกอร์ที่เรารู้สึกว่าลิงก์กับบอลแล้วก็เป็นแฟนบอลที่เชียร์บอลได้มันที่สุดก็ต้องเป็นพี่ตูนนะครับถึงขั้นบินไปอังกฤษดูอังกฤษไปเชียร์สเปอร์ถึงที่อะไรอย่างเงี้ย
เหรอฮะ อ้าวครับ
เออ
ครับแล้วก็อยากจะได้แนว หวานๆมาเติมหน่อยเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันจะร็อกไปแล้วก็มันจะทำให้รู้สึกว่า
ค่ะ
เพลงมันจะมีแต่ด้านเดียวไปหน่อยก็เลยได้น้องๆแต่งให้เกียรติมาร่วมงานด้วยครับ
ค่ะ อืม
ใช่ก็เป็นน้องๆแต่ง
แล้วพี่ตูนล่ะคะพอแบบพอเขาติดต่อมาว่า
ครับ ครับ
ให้ร้องเพลง
ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคือดีใจที่แล้วก็เคยร่วมงานกับก๊อฟแล้วคือ ตอบ ตกลงก๊อฟโดยที่ไม่ฟังเพลงเพราะว่าเชื่อว่าเพลงที่ก๊อฟทำ produce เนี่ยมัน มีคุณภาพแน่นอน
ค่ะ
มันเป็นเพลงที่ดีแน่นอนก็เชื่อมือก๊อฟแล้วอย่างที่บอกคือ ยิ่งได้อยู่ในโปรเจกต์ของพรีเมียร์ลีกด้วยก็ ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธครับ
เพราะเราเองก็ติดตามเป็น
ก็เป็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่บ้าฟุตบอลมากอยู่แล้วครับครับครับ
สะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะจากเป็นแฟนบอล
เดี๋ยวจะลงสนามเองแล้วนะครับ
ว้า
ร้อน
ครับ
ทีมแชมป์เลยปะคะ
ครับ
อะไรนะฮะ
ทีมแชมป์เลยปะคะ
เอาไม่พูดเล่นครับพูดเล่น
ยูโรป้ายูโรป้า
พูดเล่นนะ
เออ ถามน้องๆวงแตงบ้าง
ครับครับ
น้องๆน้อง
ได้มาร่วมงานกับโห
น้องๆครับ
น้องๆชม
ขยับเข้าไป
ครับ
สาวๆเข้าไปใกล้ๆลูก
ได้เลยครับฝั่งได้เลยครับ
ได้เลยเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเออ ได้มาร่วมงานกับพี่ตูนกับพี่กอฟเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณมากๆใช่เพราะว่าเป็นแบบระดับตำนานทั้งสองท่านเลย
ระดับปรมาจารย์
<laughs> ค่ะ
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ใช่ค่ะพวกเราก็ทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากพวกเราด้วยค่ะ
พี่ก๊อฟดุไหมคะตอนทำงาน
โอ้ยไม่ได้เจอกันเลย
<laughs> ยังไม่ได้เจอกันเลย
แล้วพวกพี่เขาบีบไว้ยังไงคะ
บีบโชว์ว่ายังไงบ้างพี่เขาบีบโชว์ไว้ยังไง
ว่าแบบเอ้ยเพลงนี้เขาอยากให้เราสื่อสารแบบไหนอะไรเงี้ย
ก็เป็น feel แบบว่าอยากให้พวกเราแบบสร้างแรงบันดาลใจอะค่ะให้กับทุกๆคนเลยที่อยากจะเดินทางตามความฝันใช่
ค่ะ
อยากให้เชื่อในความฝันของตัวเองค่ะเพลงนี้ก็เหมือนอย่างที่พี่ต้าบอกก็คือเป็นเพลงที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่อยากทำตามความฝันของตัวเองให้ประสบความสำเร็จ
ใช่แบบ
เรียกว่าเดี๋ยวเพลงนี้จะเป็นเพลงประจำพรีเมียร์ลีก6ฤดูกาลเลยป่ะคะ พี่ก๊อฟจ๋าเพลงนี้จะเป็นเพลงประจำพรีเมียร์ลีก6ฤดูกาลเลยป่ะคะ
จ๋า ณวันนี้ยังฤดูกาลนี้ครับฤดูกาลหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเหมือนลุ้นแชมป์นะฮะเดี๋ยวก็รู้กันว่าใครจะได้แชมป์
ก็คือฤดูกาลหน้าพี่ก๊อฟก็จะทำใหม่
ถ้าเกิดได้ถ้าผู้ใหญ่ท่านมอบหมายก็ต้องทำครับผมครับ
ก็คือฤดูกาลนี้คือดูไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงนี้ไปด้วย
ฤดูกาลนี้ก็ฟังเพลงนี้ไปด้วย
พี่ก๊อฟกับพี่ตูนฝากเพลงนี้นิดนึงค่ะ
แหวกไหมลูกแหวกแหวก
ครับ
โดยปกติพรีเมียร์ลีกเราไม่ค่อย พี่
นะครับ
ฝากนิดนึงเพราะว่าโดยปกติแบบเราดูพรีเมียร์ลีกที่ประเทศไทยก็จะไม่ได้มีเพลงแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเอาผมก่อนแล้วกันนะฮะก็จริงๆแล้วอยากให้เพลงนี้มันเป็นมากกว่าเพลงที่ประกอบ ถ่ายทอดสดฟุตบอลเนาะอยากให้เป็นเพลงที่ฟังแล้วเนี่ยได้ เป็นเพลงที่ดีเพลงหนึ่งฟังเพื่อความเพลิดเพลินได้ใครฟังแล้วเก็บเอาไปคิดใครฟังแล้วเกิดกำลังใจใครฟังแล้วเกิดพลังงานก็จะเป็น เรื่องที่ดีสำหรับพวกเราทั้ง3วงทั้ง3คนนะครับก็ ฝากเพลงนี้ไว้ด้วย One Shot นะครับแล้วก็ ขอบคุณก๊อฟมากที่แต่งเพลงดีๆเพลงนี้ produce เพลงดีๆเพลงนี้ขึ้นมาครับผมขอบคุณมากครับ
พี่ก๊อฟอะคะ
ครับผม ก็ฝากการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกนะครับที่โมโน
ค่ะ
29 ไว้ด้วยนะครับผมว่าพอ เราได้มาทำเพลงนะเราจะเห็นความทุ่มเทในการได้รับการถ่ายทอดสดอันนี้แล้ววันนี้ได้เจอกับนักฟุตบอลที่เราแบบในดวงใจด้วยเจอไรอันกิกด้วยวันนี้ตื่นเต้นมากแปลว่านั่นน่าจะมีอะไรที่มันเป็น production ยิ่งใหญ่เลยตามมาอีกแน่นอนนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องร่วมลุ้นไปด้วยกันดังนั้นก็ฝากคนไทยสนับสนุนการถ่ายทอดสดพรีเมียร์ลีกแล้วก็ฟังเพลง
ค่ะ
One Shot กันเยอะๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับลงก่อนนะครับ